รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ รายงานตัวกับคุณผู้ชมค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน มีอะไรให้ได้ติดตามบ้าง ช่วงนี้เลยค่ะ รอบรู้ To Thailand ค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ของสปก.ในพื้นที่วิสาหกิจชุมชนสวนเกษตรสบุญมีฤทธิ์นะครับ ซึ่งนำโดยท่านดรปริมประภาบุญมีฤทธิ์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ราย ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และก็ขอชื่นชมนะครับในเรื่องของการทำแปลงพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งเป็นการนำนวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็การบันทึกข้อมูลเพื่อเก็บข้อมูลเรื่องของผลผลิต เรื่องของคุณภาพสินค้า เรื่องของรายได้เนี่ยมาเป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากคุณพ่อเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งนำนำความรู้ที่ที่ท่านได้เล่าเรียนมาเนี่ยมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่โดยเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มทั้ง ห้าสิบสี่ รายนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นนิมิตหมายใหม่ น่าจะเป็น แม่แบบให้กับ เกษตรกรในกลุ่มอื่นๆ ในการทำอาชีพทางการเกษตรในพื้นที่สปก.นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังมีแนวคิดในเรื่องของการจะริเริ่ม อนาคตเนี่ยอาจจะมีการก่อตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์เพื่อพัฒนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็มีระบบการบริหารจัดการที่ดีขึ้น จะทำให้การเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาไปได้รวดเร็วขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ เชิญชวนว่าถ้าท่านสามารถรวมกลุ่มกันได้เป็นแปลงใหญ่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีโอกาสพัฒนาเป็นระบบสหกรณ์ในอนาคตเนี่ยทางสปก.ก็ยินดีสนับสนุนนะครับ อย่างแปลงของสบุญมีฤทธิ์เนี่ยก็อาจจะมีการสนับสนุนในเรื่องของโรงอบในอนาคตครับ
น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง
ก็สำหรับการจัดการประชุมติดตามการทำงานและก็งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการจัดประชุมรายภาคเป็นครั้งที่สอง คือเป็นการประชุมในเขตภาคกลางนะครับ ครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะซักซ้อมทำความเข้าใจในเรื่องของการทำงานนะครับ รับมอบนโยบายสำคัญที่ได้รับบัญชามาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอิทธิสิริรัตยากรนะครับ ซึ่งให้นโยบายในการทำงานทั้งเรื่องของการเร่งรัดในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ เป็นการยกระดับจากสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เพื่อให้โฉนดมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีนโยบายในเรื่องของการทำโฉนดต้นไม้ ซึ่งจะคิกออฟกันในวันที่หนึ่งเมษายนศกนี้นะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการเตรียมการเร่งรัดพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ เรื่องของการพัฒนาการเข้าถึงแหล่งทุน โดยกำลังจะหาวิธีในการปรับระเบียบกฎหมายของกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในการให้สถาบันเกษตรกรและเกษตรกรเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการทำงานในภาพรวม เรื่องเกี่ยวข้องกับการสร้างองค์กรที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ มีความโปร่งใสและเป็นความเชื่อถือของพี่น้องประชาชนและเกษตรกรทุกภาคส่วนนะครับทำให้เป็นองค์กรที่มีความสามัคคีและมีภาพลักษณ์ที่ดีครับสำหรับเรื่องของโฉนดต้นไม้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราวางเป้าไว้ในพื้นที่ที่เป็นวนเกษตรนะครับ โดยเราถือว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในแปลงที่ดินของพื้นที่ปฏิรูปเนี่ยเป็นสิ่งมีค่ามีมูลค่านะครับ พื้นที่เป้าหมายเราอยู่ตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นที่ตรวจสอบเนี่ยมีพื้นที่วนเกษตรอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านไร่นะครับ เราก็จะดูพื้นที่เป้าหมายนี้ก่อน แล้วก็ชนิดของต้นไม้เนี่ยจะยึดถือตามธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็กระทรวงทรัพย์นะครับ จะมีประเภทต้นไม้อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด ชนิดที่เราเข้าไปดู และเราก็ร่วมมือกับการยางแห่งประเทศไทย ในเรื่องของการทำโฉนดต้นยางพาราด้วยนะครับ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้เมื่ออยู่ในแปลงที่ดินของเกษตรกรนะครับ เราก็จะมีการวิธีคิดคำนวณว่าแต่ละต้นแต่ละพืชแต่ละชนิดมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งใน ตอนนี้เราทำลงนามความร่วมมือกับธกสไว้แล้วว่ามูลค่าที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถกู้ธนาคารเพื่อการเกษตรได้ในงบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าต้นไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่ครับ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ